สวัสดีทุกคน วันนี้นะคะวีได้มีโอกาสไปซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เซ็นทรัลเวิลด์มานะคะ หลังจากที่แทบไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ ที่ออกไปครั้งล่าสุดก็คือออกไปหาคุณหมอฟันนะคะ เนื่องจากวีอะค่ะมีการรักษารากฟันเอาไว้ คุณหมออะค่ะก็เลยนัดติดตามอาการรักษารากฟันนะคะ หลังจากนั้นก็คือไม่ได้ออกไปไหนเลย อยู่แต่ที่คอนโดตลอดนะคะ ก็วันนี้ได้มีโอกาสออกไปซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์อย่างที่ได้บอกไปนะคะ ก็เลยจะมาให้เพื่อนๆดูกันว่าวีได้อะไรมาจากที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าวีได้อะไรมาบ้าง อย่างแรกก็จะเป็นพวกของกินนะคะ อันนี้ที่ซื้อมาจะเป็น เอ่อ ขนมปังมินิถั่วห้าสีนะคะ ไม่เคยทานค่ะ แต่เห็นว่ามันน่าทานดี ก็เลยลองหยิบมาดู แล้วก็เดี๋ยวจะลองทานกันดูนะคะ ว่ามันอร่อยไหมนะคะ แล้วก็อันนี้ชอบมากค่ะ เป็นสควิดดี้นะคะ ปลาหมึก เป็นคนชอบทานปลาหมึกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นกิมจิของซูกิชินะคะ แล้วก็มีเอ่อโคชูจังซอสของซูกิชิเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้ซีซ่าสลัดครีมนะคะ แล้วก็จะมีนมไทยเดนมาร์กนะคะ รสช็อกโกแลต อันนี้อร่อยมาก จริงๆซื้อมาสองขวดนะคะ แต่ดื่มไปแล้วขวดหนึ่งนะคะ อันนี้น้ำปลานะคะ ส่วนนี้ก็เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ อันนี้กระดาษทิชชู่นะคะ ซื้อมาเก็บเอาไว้ แล้วก็นี้เพื่อนๆ อันนี้มันคุ้มมากเลยกล่องนะคะ จริงๆเดี๋ยวเอาข้างในให้ดูก่อนนะ พนักงานเขาใส่มาในกล่องนะ วิไม่ได้เป็นคนใส่ อันนี้ก็จะเป็นกิมจิเหมือนกันนะคะ เป็นยี่ห้อ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เป็นกิมจิผักกาดขาวรสหวานเผ็ดน้อยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆไม่ได้ชอบทานกิมจิมากนะคะ แต่ว่าซื้อมาสองอย่างเลยก็อยากมาลองดู ไม่ได้ชอบทานแต่อยากซื้อก็เลยซื้อค่ะ โอเคนะ อันนี้ผักสลัดได้มาสองถุงนะคะ เพราะว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ก็จะอยู่ในอีกกล่องหนึ่ง อันนี้ค่ะ ผักสลัด ถามว่ากินผักเก่งไหม ไม่ค่ะ แต่ทานได้ค่ะ ก็ทานผักได้ แต่ไม่ได้ชอบทานผักเก่งถึงขนาดทานเป็นอาหารว่างหรืออะไร แต่ก็อยากซื้อ เพราะมันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นชานะคะ Green Tea จะเป็นกลิ่นจัสมินนะคะ กลิ่นมะลิหอมๆดีก็ซื้อมาชงชาดื่มนะคะ ส่วนอันนี้ อันนี้มันดีมากแล้วก็คุ้มค่ามากเลยนะคะ ก็จะเป็นกล่อง กล่องที่ไว้ใช้ เอ่อ ใส่ถนอมอาหารนะคะ อันเนี้ย เดี๋ยวก่อน อันเนี้ยค่ะ จริงๆแล้วนะ มันกล่องละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท กล่องละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แต่วิ แต่วิได้มาสองกล่องในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ก็คือซื้อหนึ่งแถมอีกหนึ่งนะคะ ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์ ลองไปดูกันนะคะ แต่จริงๆ ถ้าไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องออกไปก็ได้เนาะ เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้มันก็ไม่ค่อยดีนะคะ อยู่บ้านดีกว่า อันนี้พอดีวิมีธุระจำเป็นต้องออกไป ก็เลยแวะไปสักหน่อยนะคะ เพราะไม่ได้ออกไปบ่อยๆ ก็อย่างที่บอกไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ แล้วก็ถุงที่สองนะคะ เดี๋ยวเอาอันนี้ลงก่อนถุงที่สองก็จะเป็นของใช้นะคะ อันนี้ให้ดูใบเสร็จของวันนี้ก่อนนะคะ อันนี้ยาวมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสกอตไบรท์นะคะ เอาไว้ล้างจานนะคะ ก็ซื้อตุนเอาไว้ พอไม่อยากออกไปไหน ส่วนอันนี้ potato stick นะคะ ไม่เคยทาน แต่เห็นว่าน่าทานดีก็เลยลองซื้อมาดูนะคะ มันเป็นขนมทานเล่นค่ะ มันหลงมาในถุงนี้นะคะ อันนี้ถุงขยะนะคะ อันนี้ Magic Clean ไว้ล้างห้องน้ำค่ะ ก็ตัวนี้ก็เกรดไว้ปรับอากาศกลิ่นในห้องนะคะ ชอบมาก วิเป็นคนชอบอะไรหอมๆ ก็จะซื้อแบบนี้มาเยอะมาก แล้วก็อันนี้ อันนี้ทุกคนต้องบอกก่อนว่ามันซักผ้า เอาไปใช้ซักผ้าแล้วมันหอมมากๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้วันนี้มันซื้อสองแถมหนึ่งนะคะ เป็นน้ำยาซักผ้าของ บี เอส ซี Essence Fresh and Soft นะคะ ใช่ไหมอ่ะ บี เอส ซี Essence นะคะ เป็น บี เอส ซี Essence อันนี้หอมมากจริงๆ confirm ก็คือส่วนใหญ่ก็จะมีแต่คนทักว่าเสื้อผ้าวิวาหอมมากนะคะ ก็ใช้นี่แหละค่ะในการซักผ้า ประทับใจมาก แล้วก็อันนี้ที่ประทับใจสุดๆ คืออันนี้เลยค่ะ น้ำยาปรับผ้านุ่ม Dnee Dnee ของเด็กเนี่ยแหละค่ะ มันหอมมากทุกคน คือก่อนหน้านี้ค่ะวิจะเป็นคนชอบใช้น้ำหอมใช่ไหมคะ แต่มีวันหนึ่งวิอะค่ะไม่ได้ฉีดน้ำหอมไปทำงาน แล้ววิอะค่ะ ก็ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่ม Dnee เนี่ยแหละ แล้วก็มีน้องที่ทำงานมาทักว่าพี่วิใช้น้ำหอมอะไรหอมมากๆเลย แล้วมันหอมจริงๆเพื่อนๆ ลองไปตำกันดู มันหอมมากแล้วมันติดติดนานมากค่ะ หอมเหมือนน้ำหอมเลยนะคะ คุ้ม อันนี้ลืมบอกไปซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ แล้วก็ ส่วนอันนี้นะคะ เนื่องจากได้ลองใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มของเขาแล้วมันหอม เราก็เลยลองซื้อผลิตภัณฑ์ซักผ้าของ Dnee มาเหมือนกัน จริงๆมันใช้ซักผ้าเด็กแหละ แต่วีก็เอามาใช้ซักผ้าของวีนะคะ ก็คิดว่ามันคงหอมเหมือนกัน แล้วอีกอย่างมันก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นป๊อปคอร์นจาก เอส เอฟ Cinema นะคะ บิชอบมาก อันนี้ซื้อรสปาปริก้ามานะคะ อันนี้จะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ก็เขาก็จะแถมตัวนี้ให้ด้วย เขาก็จะแถมตัวนี้ให้ด้วยนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นรสคาราเมลกับชีสนะคะ ก็ชอบทานก็ไม่ได้ไปดูหนังเนาะ เรานั่งดูหนังที่บ้าน Netflix หรืออะไร เราก็ทานป๊อปคอร์นไปด้วยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ จริงๆก็ยังไม่แนะนำให้ออกจากบ้านนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าสถานการณ์ยังไม่ค่อยดี แต่วันนี้บิมีเหตุจำเป็นที่จะต้องออกไปจริงๆ ก็เลยมีโอกาสได้แวะไปที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต ก็เลยมาให้เพื่อนๆดูกันว่าวีได้อะไรมาจากที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตบ้างนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆ เป็นกำลังใจให้วีด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามวีในคลิปถัดไปนะคะ ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย